ล่าสุดค่ะมีความเห็นออกมาจากที่ประชุมสันนิบาตอาหรับนะคะซึ่งก็มีสมาชิกในรวมทั้งหมด 22 ประเทศด้วยกันค่ะที่ประชุมมีความเห็นชอบนะคะที่จะร้องขอให้ทางองค์การสหประชาชาติส่งกองกำลังสันติภาพเข้าไปประจำการในพื้นที่ฉนวนกาซาค่ะหลังจากที่ทางอิสราเอลก็มีแนวโน้มนะคะที่จะเพิ่มปฏิบัติการการโจมตีที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นรวมถึงส่งกองกำลังทหารเข้าไปประจำการในเมืองราฟามากขึ้นด้วยค่ะก็จะให้ส่งกองกำลังสันติภาพเข้าไปประจำการที่ กาซาซิตี้นะคะไปจนกว่าจะสามารถหาทางแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้วยการใช้แนวทางสองรัฐเข้ามาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะส่วนประเด็นของแรงงานไทยที่เสียชีวิตนะคะล่าสุดค่ะทางสถานเอกอัครราชทูตของอิสราเอลประจำประเทศไทยได้โพสต์แสดงความเสียใจต่อกรณีการสูญเสียแรงงานไทย2คนด้วยกันนะคะโดยยืนยันว่าเป็นการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นจากการที่ถูกกลุ่มฮามาสสังหารไปค่ะตั้งแต่เมื่อช่วงของวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วนะคะโดยเชื่อว่าทางกลุ่มฮามาสนำร่างของแรงงานไทย2คนนี้ข้ามกลับไปยังฝั่งของพื้นที่เมืองกาซาด้วยนะคะหลังจากที่ได้บุกเข้าไปสังหารหมู่ในนิคมเกษตรค่ะจนกระทั่งมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะคะซึ่งนิคมเกษตรที่ว่านี้อยู่ห่างจากชายแดนของกาซาไปราวๆ4 กิโลเมตรเพราะฉะนั้นล่าสุดณเวลานี้นะคะเชื่อว่ายังเหลือแรงงานไทยถูกจับไว้เป็นตัวประกันที่พื้นที่ฉนวนกาซาโดยกลุ่มฮามาสอีกประมาณ6คนค่ะ ทางสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลได้โพสต์แสดงความเสียใจนะคะกับเหตุการณ์ความสูญเสียของครอบครัวและผู้ใกล้ชิดของแรงงานไทย2คนที่เสียชีวิตอยู่ในคิบบุสเบเอเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2566 ที่ผ่านมา โดยระบุว่าในช่วงเวลาอันเศร้าสลดนี้อิสราเอลจะยืนเคียงข้างประชาชนชาวไทยเพื่อร่วมไว้อาลัยแด่บุคคลทั้งสอง ส่วนทางดาเนียล ฮาการีโฆษกกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF ค่ะออกมาแถลงเมื่อวานนี้นะคะถึงประเด็นที่ก็มีการยืนยันกันอย่างเป็นทางการแล้วว่าตัวประกันชาวไทยเสียชีวิตเพิ่มอีก2คนด้วยกันค่ะผู้เสียชีวิตก็คือนายสนธยาอัครศรีอีกคนก็คือนายสุทธิศักดิ์รินทลักษณ์นะคะคาดว่าเป็นการเสียชีวิตตั้งแต่ช่วงต้นของเหตุการณ์ที่มีการสู้รบกันเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมาคนงานไทยทั้งสองคนนี้ค่ะทำงานอยู่ที่คิบบุสนะคะหรือนิคมเกษตรเบเอรีแถวๆบริเวณชายแดนของอิสราเอลอยู่ห่างจากชายแดนฉนวนกาซาไปประมาณ4 กิโลเมตรค่ะจากนั้นเนี่ยเชื่อว่ากลุ่มฮามาสนำร่างของคนไทยทั้งสองคนที่เสียชีวิตนะคะข้ามกลับไปยังฉนวนกาซาด้วยโดยฮามาสได้บุกออกมาจากฉนวนกาซาแล้วก็โจมตีทุกทิศทุกทางสังหารคนไทยไป39 รายและลักพาตัว เป็นตัวประกันคนไทยไปยังฉนวนกาซาอีก 31 คนด้วยกันค่ะซึ่งนอกจากคนไทยเหล่านี้ก็ยังมีชาวต่างชาติคนอื่นๆนะคะที่ถูกลักพาตัวไปด้วยซึ่งก็มีทั้งชาวแทนซาเนียเนปาลเม็กซิโกสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศสค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยตามข้อมูลเชื่อว่ามีคนไทย 8 คนนะคะซึ่งใน 8 คนนี้จะรวมแรงงานไทย 2 คนนี้อยู่ด้วยที่เชื่อว่ายังคงถูกกลุ่มฮามาสจับไว้เป็นตัวประกันแต่ว่าจนถึงณตอนนี้ยืนยันแล้วนะคะว่า 2 ใน 8 คนนี้เสียชีวิตไปแล้วเพราะฉะนั้นคาดว่าเหลือคนไทยยังถูกจับกุมเป็นตัวประกันอีก 6 คนด้วยกันค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมจากทางกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลหรือว่า IDF ค่ะยังคงใช้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศใส่พื้นที่ตอนเหนือของฉนวนกาซาอย่างหนักเลยนะคะโดยทหารอิสราเอลที่บุกเข้าไปภาคพื้นดินก็ยังคงปะทะกับนักรบกลุ่มติดอาวุธฮามาสในพื้นที่อย่างต่อเนื่องเช่นกันค่ะมีรายงานว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยต่างก็เกิดการสูญเสียเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว ทางรัฐมนตรี
אחרי שפגשתי את אלוף פיקוד הדרום,
กลาโหมอิสราเอลโยอาฟกันแลนได้ เปิดเผยเมื่อวานนี้นะคะว่า
מפקד אוגדה 162, מח"ט 84, מח"ט 401,
ทางอิสราเอลกำลังส่งทหารไปเพิ่มเติมที่เมืองรา ฟา
כולם עובדים בצורה בלתי רגילה בתוך השטח,
เมืองที่อยู่ ใต้สุดของฉนวนกาซาแล้วก็มีพรมแดนติดกับอียิปต์
מפעילים אש, יתקפו כבר מאות מטרות.
ด้วย ซึ่งอิสราเอลจะใช้ปฏิบัติการภาคพื้นดินในราฟาอย่างต่อเนื่องแบบนี้ต่อไปค่ะซึ่งตอนนี้ฮามาสก็กำลังอ่อนล้านะคะที่เมืองราฟาจากการสู้รบโจมตีกับอิสราเอลตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยฮามาสนั้นมีกองกำลังอยู่ 4 กลุ่มด้วยกันในเมืองราฟาซึ่งก็มีตัวประกันที่ฮามาสจับกลุ่มตัวเอาไว้ตั้งแต่ว่าวันที่ 7 ตุลาคมอยู่ที่เมืองราฟานี้ด้วยนะคะ ทางรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลยังคงเรียกร้องให้นายก
כבר הושמדו על ידי הכוחות שלנו,
รัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูผู้นำของอิสราเอล
מנהרות נוספות יושמדו בקרוב.
มอบแนวทางที่ ชัดเจนออกมาค่ะว่าใครจะเป็นผู้ที่ทำหน้าที่
הפעולה הזאת תלך ותתעצם, ה Hamas.
ดูแลพื้นที่ฉนวนกาซาต่อไปถ้าหากว่าสงครามการสู้รบกันระหว่างอิสราเอลกับฮามาสสิ้นสุดลงไปแล้วนอกจากนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลก็ยังบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยนะคะเรื่องที่จะไปจัดตั้งเป็นรัฐบาลทหารขึ้นในพื้นที่ฉนวนกาซาเพราะว่าจะเป็นการสะท้อนถึงความไม่มั่นคงในขณะที่กองทัพอิสราเอลก็ยอมรับนะคะว่ามีทหารของอิสราเอล 5 นายค่ะเสียชีวิตจากรถถังของอิสราเอลเองด้วยนะคะซึ่งไปยิงถล่มในพื้นที่ตอนเหนือของฉนวนกาซาซึ่งเป็นการเสียชีวิตมากที่สุดค่ะนับตั้งแต่เริ่มการสู้รบในพื้นที่กาซาด้วยในขณะที่หน่วยงานด้านสาธารณสุขปาเลสไตน์นะคะออกมาให้ข้อมูลว่ายอดของผู้เสียชีวิตในฉนวนกาซานับตั้งแต่ที่มีการสู้รบกัน 7 ตุลาคมปีที่ผ่านมาล่าสุดค่ะตัวเลขอยู่ที่ 35,303 รายแล้วนะคะส่วนผู้บาดเจ็บนั้นก็มีมากถึง 79,261 คนค่ะ ส่วนอีกความพยายามหนึ่งนะคะในการที่จะยุติความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับทางกลุ่มฮามาสก็คือการประชุมของสุดยอดผู้นำอาหรับครั้งที่ 33 ค่ะก็เปิดการประชุมขึ้นที่บาเรนเมื่อวานนี้โดยมีสมเด็จพระราชาธิบดีฮามัดบินอิซาอัลคอลิฟะแห่งบาเรนทรงเป็นประธานการประชุมนะคะก็มีชาติอาหรับ 22 ประเทศมีมติเรียกร้องให้องค์การสหประชาชาติส่งกองกำลังสันติภาพเข้าไปในฉนวนกาซาค่ะก็ให้กองกำลังประจำการอยู่ในพื้นที่ฉนวนกาซาไปนะคะจนกว่าจะดำเนินการแก้ไขความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ภายใต้แนวทาง2รัฐค่ะ นอกจากนี้ประธานาธิบดีของอียิปต์นะคะได้กล่าวในที่ประชุมด้วยว่าอิสราเอลนั้นเอาแต่เลี่ยงความรับผิดชอบหลบเลี่ยงความพยายามในการที่จะบรรลุข้อตกลงของการหยุดยิงชั่วคราวในพื้นที่ฉนวนกาซาและแทนที่จะบรรลุข้อตกลงในอิสราเอลกลับไปเปิดปฏิบัติการทางทหารอย่างหนักในพื้นที่เมืองราฟาเพิ่มเติมด้วยถึงแม้ว่าหลายฝ่ายจะคัดค้านอย่างหนักก็ตามค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวของทางกลุ่มฮามาสนะคะอิสมาอิลฮานิเยหัวหน้าของกลุ่มฮามาสก็ออกมากล่าวโจมตีไปยังอิสราเอลว่าเป็นฝ่ายที่ทำให้กระบวนการหยุดยิงในกาซาต้องล้มเหลวลงในการเจรจากันที่กรุงไคโรที่ประเทศอียิปต์รอบล่าสุดนี้นะคะส่วนอิสราเอลก็ตอบโต้ว่าข้อเสนอของฝ่ายฮามาสนั้นเป็นข้อเสนอที่อิสราเอลไม่สามารถยอมรับได้เพราะว่าเงื่อนไขต่างๆที่อิสราเอลเสนอไปกลับถูกลดทอนลงไปอย่างมากค่ะ ในขณะที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศก็เตรียมที่จะรับฟังคำร้องของแอฟริกาใต้นะคะที่แอฟริกาใต้ก็ร้องให้ศาลใช้มาตรการฉุกเฉินเพิ่มเติมเพื่อสั่งให้อิสราเอลนั้นถอนตัวออกไปจากเมืองราฟา ส่วนความเคลื่อนไหวที่บริเวณตอนเหนือของอิสราเอลค่ะซึ่งก็มีชายแดนติดกับเลบานอนนะคะทางกองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลและกลุ่มติดอาวุธฮิซบอลเลาะห์ต่างฝ่ายต่างก็ยังคงโจมตีกันไปมาเป็นระยะระยะล่าสุดเมื่อวานนี้มีรายงานว่ามีจรวดจำนวนมากค่ะถูกยิงจากฝั่งของเลบานอนเข้าไปยังดินแดนของอิสราเอลในพื้นที่ของกลุ่มผู้อพยพก็ถือเป็นการยกระดับการโจมตีจากกลุ่มฮิซบอลเลาะห์หลังจากที่อิสราเอลนั้นสังหารหนึ่งในผู้บัญชาการสนามรบของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ในดินแดนของเลบานอนไปก่อนหน้านี้ค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนนะคะอับดุลมาลิกอัล Houthi ผู้นำของกลุ่มกบฏ Houthi ออกประกาศผ่านการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ว่ากลุ่ม Houthi นั้นจะโจมตีเรือทุกลำที่มุ่งหน้าไปสู่ท่าเรือของอิสราเอลนอกจากนี้ส่งสารเตือนไปยังทั้งจีนแล้วก็รัสเซียด้วยนะคะรวมถึงทุกประเทศในอาเซียนและในยุโรปว่าห้ามส่งสินค้าไปยังท่าเรือของอิสราเอลโดยเด็ดขาดก่อนหน้านี้ทางกลุ่ม Houthi ก็ออกมาประกาศนะคะว่าทางกลุ่มนั้นจะมุ่งเป้าหมายของการโจมตีหลักไปที่อิสราเอลและชาติพันธมิตรค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งสหรัฐหรืออังกฤษก็ตามแต่ว่าล่าสุดนะคะผู้นำของกลุ่ม Houthi ออกมาประกาศชัดเจนว่าจะโจมตีเรือทุกลำที่มุ่งหน้าไปยังท่าเรือทุกแห่งของอิสราเอลไม่ว่าเรือลำใดก็ตามจะตกเป็นเป้าหมายของการโจมตีของกลุ่ม Houthi ทั้งหมดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ